วันนี้เป็นวันสงกรานต์ พักการพักการสถานที่เคยวุ่นวายมาเป็นปีปี ปีหนึ่ง ปีรอบวันนี้แหละวันสงกรานต์ คือเป็นวันพักการพักการวุ่นวายภายนอก ให้เข้างานภายในทำใจให้สงบเย็นใจ ใจสงบไปเหมือนอะไรนะ ใจสงบนี้เย็นมากทีเดียว ร่างกาย สงบนี้ไม่ค่อยดีเจ็บนั้นปวดนี่ทั่วร่างกายอยู่ตลอดเวลา หาความสงบไปได้ก็คือร่างกาย มีแต่โรคแต่ภัยเจ็บไข้ได้ป่วยเต็มเนื้อเต็มตัว แต่ใจแล้วก็ยุ่งไปตามสิ่งเหล่านี้ วันนี้ทำใจให้สงบเย็นนะ ถ้าใจสงบเย็นแล้วไปอยู่ที่ไหนเย็นหมดสบาย ทำให้ดีนะ อย่างวันสงกรานต์วันนี้พักการพักงานภายนอก เร่งงานภายในคือความสงบเย็นใจด้วยจิตตภาวนาเข้าให้มาก ดีใจเวลาภาวนา ได้มีความสงบร่มเย็นเท่าไรมันลื่นเริงว่างนะ ไม่ได้เหมือนเราลื่นเริงกับสิ่งต่างๆสิ่งของเงินทองเข้าของมากน้อยลื่นเริงไปผิวๆเผินๆ แต่ลื่นเริงภายในจิตใจนี่มันแน่นปื้อนะ สงบเย็นสบาย ให้จิตใจลื่นเริงกับสมบัติภายในและแก่บุญแก่กุศลดี สมบัติภายนอกเราก็เคยลื่นเริงและเคยเสียใจกับมันมาแล้ว เพราะได้มาแล้วเสียไปได้มาแล้วเสียไป ดีใจแล้วเสียใจ แต่ทำใจของเราให้สงบเย็น ได้มาแล้วอย่าให้เสียไป ให้รักษาความสงบร่มเย็นของใจ ด้วยจิตตภาวนามีสติควบคุม ใจจะมีความเย็นสบายสบาย อะไรในโลกนี้มารวมอยู่ที่ใจ ทุกข์ทั้งโลก สุขทั้งโลกมารวมอยู่ที่ใจหมด เวลาชำระได้แล้วเหลือแต่ความสุขล้วนๆอยู่ที่ใจ อันละแสนสบายอันละแสนสบายตรงนั้น เรานั้นไม่มีอะไรสบายแล้ว ให้พากันทำความสงบใจบ้างวันนี้เป็นวันสงกรานต์ วันหยุดการหยุดงานทุกสิ่งทุกอย่างแต่งานทางใจไม่เคยได้เหลียวแลมาแต่ก่อนเป็นปีๆก็มีวันนี้ให้ทำความสงบใจให้ดีนะ วันนี้ไม่พูดมากอะไรละเหนื่อย ถ้าเหนื่อยแล้วใครจะสงกงสงกรานอะไรก็ไม่เป็นไปกับใครละ มีแต่อ่อนเพลียเท่านั้นละ ต่อไปนี้จะให้ศีลให้พร ให้พานไปภาวนา อิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถาวะโชติ ระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโน ยตาโรธบาวัฏติ อายุวันโนสุขังภาลัง